สวัสดีครับ ผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ครับ ก้าวไม้มงคลกาฝากของดีทวนสิทธิ์นะครับ <coughs> ก็เพิ่งได้สินค้ามาครับนะฮะ ได้มาสองวันแล้วนะครับ แต่หาข้อมูลอยู่ครับนี่ ตะกรุดวันนั้นว่าเก่าแล้วนะครับ อันนี้เก่ากว่าอีก เก่าหนาเลยอะรักหนาๆเลยอะดูขอบนะ แต่อันนี้จากที่ผมหาข้อมูลนะครับ นะที่ผมหาข้อมูลนะแต่ไม่มั่นใจนะเพราะเราไม่เป็นเรื่องพระ ตามที่ผมหา ท่านพิมพ์ไปดูได้เลยครับหลวงพ่อเนียม หลวงพ่อเนียมสุพรรณบุรีนะครับ นี่ เห็นไหมครับดู หลวงพ่อเนียม รักหนาเลย ดูล่ะ นี่ เห็นไหมครับ เห็นไหมผมอยากให้เห็นชัดๆนะนี่ เห็นไหมครับ ทำยังไงให้ชัดๆแล้วเดี๋ยวซูมเข้าไปอีกหน่อย นี่ ไม่ชัด นี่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 เห็นไหม หนาเลยอะ แต่ผมดูไม่เป็นแต่รู้อย่างเดียวว่าเก่านะ แต่ใช่หลวงพ่อเนียมเปล่าไม่มั่นใจแต่ดูแล้วอ่ะ มีแบบเนี้ยฮะ ที่เป็นของหลวงพ่อเนียม ที่เราหาข้อมูลเจอนะดูในลักหนาๆเก่าๆเลยท่านเห็นไหม จุ่มลักแดงครับตามที่ผมได้ข้อมูลจุ่มรับลักแดงนะ อืมดู ดู ชัดไหมครับชัดไหมพอชัดไหม อืม เก่ามากเลย คิดว่าจะเอาไว้ขึ้นคอมั้งครับ เก็บไว้บ้างเนี่ย ดูดิ เห็นไหมฮะหนาๆเลยดูดิ เห็นไหมนี่ นี่ ให้เห็นหนาๆเลย นี่ นี่ก็หลวงพ่อเนียมนะครับสุพรรณ นี่ นี่ เราไม่ใช่มืออาชีพนะก็เลยไม่รู้เรื่องนะครับ แต่เราได้มาก็แบบบ้านๆนะ นี่มีรอยเหมือนตอกอะไรตรงนี้ด้วย ใช่เปล่าไม่รู้นะ เนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมเห็นไหมฮะเห็นไหม นี่ไงเห็นไหมเห็นไหม นี่ไงเห็นไหม ถ้าผมไม่คิดไปเองนะ นี่ เห็นไหมฮะเป็นรูปสามเหลี่ยมเนี่ย เหมือนสามเหลี่ยมเหมือนมันหัวจรวดเลยฮะ ไม่รู้ใช่ไหมหรือว่าเราคิดไปเองก็ไม่รู้แต่ดูเหมือนมาก เนี่ยฮะดู ที่ได้มานะ หนักด้วยเนี่ยหนักด้วยเขาเรียกว่าลูกสะกดครับที่ผมหาข้อมูลเจอ ส่วนอันนี้ ไม่ทราบที่นะครับ ไม่ได้หาเลยหาแต่อันนั้นอ่ะ นะหาแต่นั่นเลย นี่สามนาทีกว่าแล้ว น่าจะเป็นตะกรุดเงินฮะอันนี้ตะกรุดเงิน พอดูแล้วเหมือนเงินอ่ะนะตะกรุดแผ่นเงิน ส่วนอันนี้ตะกรุดสาลิกานะครับตะกรุดสาลิกาเนี่ย ท่านไหนชอบทักได้โชคลาภเมตตาความรักนะครับสาลิการู้อยู่นะฮะ อันนี้ปลัดขิกนะครับไม่รู้ของที่ไหนเหมือนกันเห็นไหม ปลัดขิกจิ๋วเออใครชอบใครเอารักได้นะ ผมว่าเล็กกว่าเหรียญบาทหรือเปล่านะเดี๋ยวทันป่ะเนี่ยหาเหรียญก่อน อืม ดูเลย เห็นไหมฮะ เห็นไหมชัดนะให้เห็นชัดๆนะครับ ส่วนอันนี้ เข็มกลัดนะครับ รัชกาลที่เก้าเก่าๆสวยๆลงยา นะครับเนี่ย นะฮะแกะได้สภาพสมบูรณ์ไม่แตกไม่หักไม่พังนะนี่ สี่นาทีกว่าแล้ว นี่เห็นไหมฮะ ใส่เข้าไปแล้วก็นี่ใส่นี่ปุ๊บแล้วก็บิดนี่ขึ้นตัวล็อกนี่ เห็นไหม นะครับโอเคจะห้านาทีแล้วท่านไหนชอบสนใจสินค้าทักได้ครับ ตอนนี้ผมกำลังทำนี่อยู่ฮะเนี่ย กำลังทำนี่อยู่นะ ใกล้เสร็จแล้วนะครับทำห้าเส้นนะครับ ประคำข้อมือสิบเก้ามงคลนะครับ สิบเก้ามงคลกาฝากนะครับผม กำลังทำอยู่นะฮะ ห้าเส้นนะครับท่านไหนชอบสนใจเดี๋ยวค่อยว่ากันนะรอให้เสร็จก่อนนะครับโอเคขอบพระคุณมากครับผมจิรโรจน์ หลิมพิพัฒน์ก้าวไม้มงคลกาฝากของดีโทนสิทธิ์ขอบพระคุณครับ แคปภาพไว้ดูได้เลยครับหนึ่งสองสาม นี่ เก่ามากเลย ถ้าเก็บผมก็จะเก็บชิ้นนี้แหละ เม็ดนี้เม็ดนี้ออกโอเคหกจะหกนาทีแล้วห้านาทีกว่าแล้วครับ เก่ามากเลยเก็บไว้ให้ลูกบ้าง วันนั้นว่าตะกรุดเก่าแล้วนะอันนี้เก่ากว่าอีกอะแต่จุ่มรักแดงด้วยครับนี่จุ่มรักแดงด้วย ขอบพระคุณครับ